ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานแดงนะครับ จุดชมวิวโลปลาโลมานะครับ ก็จะมีตอนนี้ก็จะมีนกนางนวลเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย สวยๆนะครับ ช่วงนี้เรามาตอนเช้านะครับ ดูครับนกเยอะมากเลยนะฮะ แต่ตอนเย็นก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ สะพานก็จะยาวไปถึงนู่นนะครับ มีสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนกกันครับ นู่นครับ ตรงนู้นนะครับ นี่ครับ ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีผู้ให้อาหารนกอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเราเอามือยื่นไปนกอ่ะ ปกติเนี่ย อ่า มันจะมากินอาหารกับมือนะครับ คงจะเคยชิน เรายื่นมือมามันเหมือน มันเหมือน แล้วถ่ายฝั่งนี้ได้ไหม นกเยอะมากเลยนะครับ โอ้ยตัวนี้ หน้าดำด้วย ครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นนะครับที่เขาให้อาหารนกกันนะครับ ดูว่า นกเยอะมาก
อาหารนกค่ะ ซื้ออาหารนกได้นะคะ
มาซื้ออาหารนกกันนะครับ เอาแก้วหนึ่งครับ
เอา แก้วหนึ่งหยิบได้เลยค่ะพี่ชายขอบคุณมากค่ะ
อ่า นี่ครับ อาหารนก
โยนสูงๆเลยนะคะพี่ชาย ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปให้อาหารนกกันนะครับ นกมาแล้วก็เอาให้ เอาแล้วดิไม่มา โยนแล้วนะ อ้าว โอ้ย
ไม่ทานเอา
อันนี้ป้อนให้กับมือเลยนะ ไอตัวหัวสีดำๆมันกล้ามาเอาถึงกับมือเลยนะเนี่ย เอาเร็ว อ่ะอ่ะมา เอาเร็ว มา เอาเร็วเร็วเร็ว อ้าว อ้าวไม่เอาเองนะ เอามา เร็ว มาเร็ว เอา เอาเร็ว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  เอา อันนี้ชอบอาหารหล่นพื้นใช่ไหม นะครับเราให้อาหารนกอีกรอบหนึ่ง นี่ครับวันฝูงนกนะครับ แต่วันนี้ก็ขึ้นแรงเหมือนกันนะครับนะครับ ขึ้นแรง แต่ถ้าตอนเย็นๆน้ำทะเลน่าจะลดลงนะครับ อืมเอ่อน้องนกมารออาหารนะครับ ระหว่างรออาหาร มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวลองพามาดูนกอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆก็คงน่าจะเยอะกว่านี้ครับ ก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับ นอกจากบางปูแล้วนะครับ ก็สามารถมาที่ จุดชมวิวปลาโลมาได้นะครับ อยู่ที่สมุทรสาครนะครับ นะครับ นกเยอะๆเลยนะครับ นะฮะ เยอะเหมือนเยอะนะครับ นก นี่เลย ตรงนี้นิดนึงนะครับ มันจะมีน้องนกอยู่นะครับ เราลองเดินดูว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราเดินเข้าไปน้องจะบินหนีไหมนะครับ ดูนะครับ นี่โอ้ยเรียงตัวเรียงสวยเลยนะครับเนี่ย อืม ครับ นี่น้องนกบินหนีเราครับ อยากให้น้องยืนอยู่จังเลยอ่ะ นี่นะครับ ตรง ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า จุดถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ก็ เอ่อ ทางนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทางไปศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ ไกลๆ ก็เราน่าจะไม่ ไม่ได้เดินไปนะครับ นี่ครับ มาถึงก็เราก็ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินก่อนนะครับ อืมครับ ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อ ห้องพักนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ นะครับ ครับ อ่า ด้านนู้นนะครับ ที่เราเห็นนะครับ ตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นห้องพักนะครับ น่าจะเป็นโฮมสเตย์นะครับ มีคนมาพักอยู่นะครับ เอ่อ ด้านหลังนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็น่าจะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าห้องนะครับ ที่เปิดอยู่นะครับ นะครับ กลับกันดีกว่าครับ รู้สึกว่าเดินไม่ไหวครับ ร้อนครับ นี่ครับ ถ้าใครมาก็ ถ้าจะเดินไกลๆนะครับ ถ้าใครสู้แดดไม่ไหวก็น่าจะต้องเอาร่มอะไรมาด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะร้อนมากนะฮะไปครับ เรากลับกันเลยดีกว่านะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ช่องหมีพาเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย